ลัยแม่ฟ้าหลวงนะครับจังหวัดเชียงราย กวางส้มหมาภัยกับเชียงรายยูไนเต็ดอันดับ 16 ของตารางก็เปิดบ้านพบกับ อีสานยูไนเต็ดนะครับอันดับ 15 ของตาราง ผลงานเชียงรายต้องบอกว่าช่วงนี้ อยู่ในช่วงของความกดดันนะครับ ออกสตาร์ทได้ไม่ดี
เชียงราย พาบอลขึ้นไปเองครับโชคลาภ
ก่อนหมดครึ่งแรกนะครับ2 นาทีเนี่ยเลโดอาซัมซาวนะครับยิงให้เชียงรายออกนำไปก่อน 1-0 ครับโชคลาภลุยมาดีแล้วผ่านลงนี้เนี่ยสื่อสารไม่เข้าใจนะครับแนวรับของอีสานครับไปเข้าทางเลอันโดอาซัมซาวเก็บง่ายๆเลยครับ ออกนำนะครับได้เฮเลยครับแฟนๆ เชียงรายนะครับ กระแสฟุตบอลยังดีอยู่ครับมาเชียร์กันหนาแน่น แต่ว่าครึ่งหลังครับอีสานนั้นตีเสมอได้จากลูกโหม่งนี้ของธนาชนะบุตรครับ นาที 48 ตีเสมอเร็วด้วยนะครับ ก็กลับเข้าสู่เกมสำเร็จ
ยูไนเต็ดตีเสมอได้สำเร็จครับในช่วงต้นเกมเท่านั้นเอง
เชเนซันโตสนะครับเปิดให้ แต่ความผิดพลาดของแนวรับ อีสานนี่แหละครับรับบอลหลุดมือครับทางด้านของมูเซริตนะครับบอลก็ไปเข้าทางของณัฐวัฒน์แทนโสภาส้มหล่นเลยครับยิงเข้าไปนะครับเชียงรายนำอีกครั้งเป็น 2-1